Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight.
สวัสดีค่ะ มาพบกับปุณณดา อินไซปรัสเด้อจ้า มามาจ้ะ มากินข้าวนำกันจ้ะ กินข้าวแลงเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ออกไปข้างนอกมาเบิดมื้อ ก็เลยได้สั่ง บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้จ้ะ เมื่อย ออกไปข้างนอกมาทำธุระเนาะ ไปหาหมอมาก็เมื่อยแล้ว แต่สิไปแวะซื้อข้าวซื้อของเตรียมที่จะเฮ็ดพิซซ่ามื้ออื่น ก็เลยได้สั่งอาหาร สั่งแบบสำเร็จรูปเข้ามากินในบ้านเลยจ้ะ ย่างปลาแซลมอนจ้ะ มามาจ้ะ มากินนำกัน เดี๋ยวกินจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสิมีเรื่องมาเว้าสู่ฟัง และปกติก็สิกินข้าวก่อนอยู่ ก่อน 6 โมงอยู่จ้ะ มันสิได้มีเวลาย่อยเนาะ เวลากิน เฮากินแล้วเฮาสิได้บ่ต้องไปนอนเลย ถ้ากินดึกจั่งซี้ พอไปนอนเลยมันก็จุก ท้องไส้บ่ค่อยดี แซ่บจ้ะ ร้านประจำ มื้อนี้ไปซื้อมาจากโรบินสัน แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บ หิวเลยจ้ะ ขอกินก่อนเด้อจ้ะ หิวเนาะ กินอิหยังก็แซ่บ กินทั้งข้าวกินทั้งนม <laughs>
I don't know for sure, all I know is
มีไข่ตุ๋นนำ มักกินไข่ตุ๋น กินไข่ตุ๋นเลย แซ่บ แซ่บจ้ะ แซ่บ แต่กินหลายบ่ได้ อืด กินพอหายอยาก มา เข้ามาคุยกันต่อ มื้อนี้เนาะ มื้อทั้งมื้อ <coughs> ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวก็ไปหาหมอเนาะ ว่าสิบ่ได้ไปแล้วเด้ กะว่าเบิ่งมันคือสิ มันน่าสิเซา รอเบิ่ง 3-4 มื้อ อาทิตย์หนึ่งบ่เซา ก็เลยต้องได้ไปหาหมอแหม นอนคอตกหมอน มื้อแรกนี่ เอียงโตบ่ได้เลย เอี้ยวโตบ่ได้เลย ไปก็ต้องหันไปทางโต พอได้กินยา ซื้อยามากินเองเนาะ เออ ไคแหน่ ไคแหน่ หาย พอยาเบิด พอยาเบิดครบอาทิตย์หนึ่งเนาะ มันก็บ่เซา แต่มันก็อันนี้ มันบ่เซา ทีนี้มันบ่เซาปวด มันปวดต้นคอ ก็เลยต้องได้ไปหาหมอ แต่ก็ดี หมออันโรงพยาบาลมันก็อยู่ใกล้บ้านเนาะ หมอเขาก็จัดยามาให้ จัดยาคลายกล้ามเนื้อ ยาแก้ปวด แล้วก็ยาขยายหลอดเลือด เพราะว่าตื่นเช้ามาจั่งซี้เนาะ มันมึนเหมือนแบบตื่นมามันบ่สดชื่นเนาะ หนักหัวจั่งซี้ พอหลัง แล้วก็ไปเช็ค ไปทั้งทีไปโรงบาลไปให้ครบ ไปเช็คไขมัน เช็คเบาหวาน ไปงวดนี้ ปกติหมอจะนัดเช็คไขมันทุกๆ 3 เดือนเนาะ มางวดนี้ ไขมันขึ้น คอเลสเตอรอลขึ้นสูง ขึ้นสูงจากเดิม ครั้งก่อน 3 เดือนที่แล้ว คอเลสเตอรอล 143 พอมางวดนี้ไปเช็ค ขึ้นมาเป็น 153 ดีนะมันบ่ถึง มันยังอยู่ในเกณฑ์โอเคอยู่ หมอก็บอกว่าให้ควบคุมอาหาร เพราะถ้าเลอะเกิน 160 นี่ คุณหมอว่าจะต้องได้จัดยาให้กิน หมอก็เลยบอกให้มาควบคุมอาหาร อีก 3 เดือนไปตรวจอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปเช็คตามาเนาะ ตาก็เป็นต้อเนื้อ เดี๋ยวรอให้สามีมา กลับมาจากต่างประเทศ แล้วก็สิไปผ่าตัด เพราะว่ามันต้องมีคนมาคอยอยู่กับเฮา ดูแลเฮาอะเนาะ เพราะว่าเฮาต้องปิดตา เฮาเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลยจั่งซี้ ต้องรอให้แผลเฮาหายดีก่อน เพราะย้านมันกระทบกระเทือนเนาะ มันเป็นกับตา มันก็อันตราย ย้านตาบอด ก็รอ ก็ยังย้านอยู่นี่ ย้าน ก็ยังย้านอยู่จ้ะ สองจิตสองใจ ย้านเฮ็ด ไปเฮ็ดออกมาแล้วย้านมันฟาง ย้านมันบ่ชัดเนาะ เพราะว่าน้าไปผ่ามาแล้ว แล้วมันก็ได้อยู่บ่จักเดือน มันกลับมาฟางอีก ถ้าไปผ่าหมอก็บอกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นคือเก่า ต้องอยู่กับการดูแล เฮาต้องได้ใส่แว่นตลอด ต้องใส่แว่นจ้ะ กินข้าวเสร็จก็มากินยาเนาะ คุณหมอก็จัดยาให้สามอย่าง ยาเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารเนาะ ยาแก้ปวด ยาแก้ปวดลดการอักเสบ แล้วก็ยาเพิ่มเลือด ดีเคยกิน แล้วมันก็เซา ตื่นเช้ามามันก็สมองปลอดโปร่งเหมือนบ่หนักบ่มึนหัว แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อ คุณหมอจัดมาให้ แบบ กินข้าวเสร็จแล้วกินยาก่อน แต่อันนี้ไว้กินก่อนนอน ยาเพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมอง เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองบ่พอเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮามึน มึนหัว ปวดหัว ตื่นขึ้นมามันก็บ่สดชื่น แล้วต่อ เรื่องตา ไปหาคุณหมอ คุณหมอเพิ่นก็แนะนำดีอยู่ เพิ่นว่าถ้าเราพร้อมผ่าตัด พร้อมผ่าตัดมื้อใดจั่งซี้ ก็เข้าไปคุยกับเพิ่น ก็ไปนัด เฮ้ย หลังจากเนาะ หลังจากไปหาคุณหมอเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาหาซื้อของเฮ็ดพิซซ่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิกลับบ้าน สิเอาไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานกิน กลับไปหาย่างซื้อของให้ลูกเนาะ ลูกสาวสั่ง คุณแม่ คุณแม่ หนูอยากได้ปืนฉีดน้ำ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหมู่มีเนาะ ใกล้สิสงกรานต์ เพิ่นก็เลยอยากได้ ก็เลยซื้ออันน้อยไปให้ อันใหญ่หลายก็สิหิ้ว จะยกกับเขาบ่ไหวเนาะ ผู้น้อยๆ เนาะ เพิ่งตา 3 ขวบ 3 ขวบ 3 ขวบจักเดือน 3 ขวบ 8 เดือนบ่ พอดีอะ ได้เข้าโรงเรียนเทอมนี้ เปิดเทอมนี้ก็ได้ไปโรงเรียน ไปฝากอนุบาล ของเด็กน้อยเนาะ ของเด็กน้อยผู้หญิงอีหยัง มันมีแต่ของน่าฮักน่าฮักเนาะ สำหรับเด็กน้อยผู้หญิงหั้นแหม เพิ่นมัก ลูกสาวมัก ชอบสติกเกอร์ สติกเกอร์ชอบมา แม่ก็ซื้อไปให้ ซื้อไปฝาก กับสมุดเนาะ สมุดสติกเกอร์กับระบายสี เพิ่นก็มัก กับอันนี้ ก็มีรูปเนาะ เอาไว้ให้เด็กน้อย เดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดให้เพิ่นทา ให้เพิ่นระบายสี มันก็ม่วน ให้หัดเฮ็ดไป ก็เพลิน ของคุณแม่ก็ได้ตั้งแต่พวกของกินของใช้ของในครัวเรือนเนาะ ซื้ออุปกรณ์เฮ็ดเค้ก เฮ็ดพิซซ่า ถงถาด เบิดไปก็อีกมื้อหนึ่งจ้ะมื้อนี้ เอ้ย เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันเกินเวลา มันสิเบิดเวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้มาพบ มาคุยกันต่อในคลิปหน้าเนาะ จะพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ